และนี่คือสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนะผมที่อยู่ในไข่ Gem Egg นะครับผมจะมีตัวอะไรบ้างนะผมเรามาดูกันเลยครับ ตัวแรกเลยผมก็คือเจ้า Topex Snail นะครับผมหรือว่าหอยทากโทเพกนะครับความสามารถของน้องเลยนะผมในขณะที่เรานะผมใช้เพชร shard นะครับหรือว่า cleansing เพชร shard นะครับเพื่อล้างสถานะนะครับผมมีโอกาสประมาณ 7%นะครับผมในขณะที่เราใช้เนี่ยผมจะได้กลับคืนมานั่นเองครับตัวต่อมาเลยผมก็คือ Amethyst Beetle นะครับหรือว่าด้วงครีม Amethyst นั่นเองครับโดยความสามารถของน้องเลยนะผมทุกๆ5นาทีถึง6นาทีนะครับน้องจะไปท้าสู้กับแมลงตัวอื่นนะผมที่อยู่ในส่วนของผู้เล่นคนอื่นนะครับเมื่อเราสู้ชนะนะผมมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้รับรางวัลด้วยนะครับผมถ้าถามว่ารางวัลอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับยิ่งมีขนาดใหญ่หรือว่าเลเวลเยอะมากเท่าไหร่นะครับการชนะก็จะยิ่งชนะมากขึ้นเท่านั้นนะครับทุกคนส่วนใครครับผมที่กำลังหาไก่ตันนะผมหรือว่าสัตว์เลี้ยงกันโหดผมแนะนำนี่แหละครับผมมองเกมเพนเตอร์บอกเลยของเขาดีจริงครับตัวต่อมาครับผมก็คือ Emerald Snake ครับผมหรือว่างู Emerald แบบนี้เลยฮะทุกคนโดยความสามารถของน้องเลยนะผมทุกๆ6นาทีถึง7นาทีนะครับน้องจะ random กินผลไม้ในส่วนของเรานะครับผมและจะเสกเครื่องตกแต่งนะครับผมให้กับเรานะผมแบบสุ่มนะครับซึ่งของตกแต่งนะครับผมจะมีเฉพาะแค่งูเท่านั้นนะครับตัวต่อมาผมก็คือ Sapphire Macaw นะผมหรือว่าลูกมาคอ sapphire นั่นเองครับโดยความสามารถของน้องเลยนะผมทุกๆ8นาทีนะครับมีโอกาสประมาณ 16%นะผมที่จะทำให้ผลไม้รอบๆเนี่ยกลายพันธุ์เป็นคริสตัลนั่นเองครับทุกคนเป็นตัวที่ให้สถานะเฉพาะนะครับทุกคนนะตัวต่อมาครับผมก็คือ Rudy Squid นะครับผมเป็นตัวหนึ่งเลยผมที่ขี้โกงอยู่นะทุกคนนะโดยความสามารถของน้องเลยนะผมน้องสามารถ copy passive ของสัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้นั่นเองครับถามว่า copy ตัวไหนได้บ้างนะทุกคนตัวที่มันไม่มี cooldown นั่นเองครับทุกคนอย่างเช่นปลาคาร์ฟนะครับหรือว่าคอยาวนะครับหมึกก็สามารถ copy ได้นั่นเองครับทุกคนตัวสุดท้ายเลยครับผมก็คือ Diamond Panther ครับผมหรือว่าเสือ panther นะผมที่มีผิว diamond แบบนี้เลยครับโดยความสามารถของน้องเลยนะทุกคนเมื่อเราเก็บเกี่ยวผลไม้ที่มีการกลายพันธุ์12 ครั้งขึ้นไปนะทุกคนหรือผลไม้นะผมที่ติดสถานะ 12 กลายพันธุ์นะทุกคนมีโอกาสประมาณ 3%นะผมที่สัตว์เลี้ยงแบบสุ่มนะผมจะเพิ่มเลเวลครับผมให้กับสัตว์เลี้ยงนะผม1ระดับนะครับให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งโอกาสเนี่ยสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 3-4% เท่านั้นนะทุกคนนะตัวแอบขี้โกงแต่ว่าใช้ยากนิดหนึ่งนะทุกคนนะเพราะว่ามันแค่ 3% เองนะทุกคนคือเราครับผมอาจจะต้องมีตัวแบบนี้ให้ครบประมาณแบบ8ตัวนะครับทุกคนและอีกอย่างคือมันเต็มที่ได้สูงสุดแค่ 30%เท่านั้นนะทุกคนนะอีกอย่างเลยครับผมก็คือผลไม้เนี่ยต้องติดสถานะประมาณ 12 สถานะเลยนะทุกคนมันเลยมองว่าแบบอาจจะเล่นยากนิดนึงนะทุกคนนะในส่วนของตัวนี้นะครับทุกคนเห็นยังไงกันบ้างครับผมคิดว่าตัวไหนโกงบ้างครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะทุกคน